สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ปาพามาย่างตับค่ะ เป็นตับไก่นะคะ ตับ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  ใครชอบกินตับบ้างเอ่ย มาจ้ะ ก่อนไปดูก็พี่ปาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้พี่ปาได้ตับมาจากตลาด พอได้มาก็มาล้างแบบวิธีพี่ปาก็คือใช้แป้งอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะ มาขยำมาขยำกับตับเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ล้างออก แล้วก็เอาผงกระเทียมพริกไทยผงนะคะ พริกไทยดำนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ซอยซอสก็คือซีอิ๊วฝาเขียวนั่นแหละค่ะ ก็ใส่เข้าไปหมักไว้สักชั่วโมงหนึ่ง ถ้าไม่มีเวลาก็พี่ปาก็หมักไว้ทั้งคืน เพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองค่ะ ก็เลยหมักไว้นาน วันนี้ก็เลยมาเสียบไม้จะย่างกับกระทะนะคะ เพราะว่า <laughs> หัวเราะอีกแล้ว กระทะย่างน่ะ สามีทำไหม้ด้วยเหตุอันใดไม่รู้ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ แต่ก็เลยต้องใช้กระทะทั่วไปเนี่ยแหละค่ะย่างค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามากินส้มตำแล้วก็ย่างตับด้วยกันนะคะ เนี่ยก็เสียบไม้อย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องไปง้อเตากับถ่านเลยค่ะ ก็พี่ปาก็ใช้วิธีเสียบไม้ ถ้าคนไม่เสียบไม้ก็ได้นะคะ พี่ปาย่างทีหนึ่งก็ได้กินหลายวันค่ะ เพราะว่าสามีพี่เขาไม่ทานตับนั่นเอง นอกจากไม่ทานตับแล้วเวลาวันไหนที่เมียย่างตับ เขาก็จะทำกับข้าวกินเองค่ะ เขาไม่อยากให้เราจับกับข้าวเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็มาตั้งกระทะอย่างนี้เลยนะคะ เปิดให้มันร้อนนะคะ เอามืออังดูก็ได้นะคะ แล้วก็เอาตับลงไปเลยค่ะ ตอนที่เราลงไปตอนแรกๆมันก็จะดูนิ่มๆอย่างนี้ค่ะ ก็ลงไปไว้อย่างนี้นะคะ อย่าเพิ่งกลับจนกว่าเขาจะสุกข้างหนึ่ง ไม่งั้นเขาจะติดกระทะหรือเขาเละนั่นเองค่ะ ย่างแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายๆ แล้วก็รอให้เขาสุกอีกข้างหนึ่ง พอตอนย่างเขาจะมีน้ำออกจากตับเนาะ ก็รอให้น้ำแห้งค่ะ แล้วก็มากลับอย่างเงี้ยค่ะ อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย หน้าตาน่าทานหอมไหมคะ ทุกคนมีใครได้กลิ่นมั่ง เนี่ยค่ะ นานๆกินที พี่ปาต้องกินอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าหมอให้กินค่ะ มาจ้ะทุกคนค่ะ หลังจากตำพริกตำกระเทียมเสร็จแล้วก็เอามะเขือเทศมาเฉาะๆสับๆลงไปเลยค่ะ ในช่วงที่เรารอตับสุกเราก็มาตำส้มตำรอเลยนะคะ ทุกคนก็สูตรใครสูตรมันค่ะ ส่วนสูตรฉันก็ประมาณนี้ค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะ น้ำปลาร้าเหยาะเข้าไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ทุกคนค่ะ ใส่เข้าไปสัก หนักๆเลยค่ะ 2-3 ช้อน <laughs> โอ้ยเยอะไปไหมยายปา เนี่ยค่ะ ก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยค่ะ ก็ตามใจชอบเลยเนาะตำเองกินเอง ก็ใส่ทุกอย่างที่เราต้องการแหละค่ะทุกคน เพิ่มมะนาวลงไปอีกนิดนึงค่ะ ดูท่าทางแล้วก็ ไม่นิดละค่ะ ครึ่งลูกเลยค่ะ <laughs> ใส่เข้าไปค่ะ มะเขือเทศที่เหลืออ่ะใส่ให้หมดค่ะ คว้าละกอที่ขูดไว้แล้วใส่เข้าไปจ้ะ เนี่ยค่ะ ก็รับรองความอร่อย อร่อยในแบบของพี่นะคะ ยั่วๆตำๆไปอุ้ยน้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน มาจ้ะมาจ้ะซิมเบิงซิมเบิงบัดนี้ อือหือ อร่อยค่ะ แต่ว่าเกือบเค็มอะเติมละกอไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ อยู่แล้วเนาะ ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไง เดี๋ยวไปดูตับก่อนค่ะ อู้หอมแล้วหอมแล้วค่ะ ตับสุกแล้วค่ะทุกคน หอมกรุ่นหอมกรุ่นหอมกระจายเลยค่ะ ตอนที่เราย่างนะคะ ต้องรอให้น้ำที่ออกจากตับนะมันแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นก็ มันจะติดกระทะค่ะ เนี่ยค่ะ เหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้วเราเอาเข้าช่องแข็งนะคะ นึ่งทีเดียวนึ่งเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ช่องแข็ง เวลาเราจะกินนะคะ ก็ถุงประมาณนี้หนึ่งมื้อก็ใส่ไมโครเวฟ1 นาทีครึ่งถึง2 นาทีนะคะ ร้อนๆเอาออกจากไมโครเวฟเลยค่ะ ส้มตำพี่ปาตำเสร็จแล้วนะคะ เผ็ดนะคะ ดูสีสันอย่างนี้ก็เผ็ดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวที่เราเอาเข้าไมโครเวฟร้อนๆอู้ร้อนจริงๆ แล้วก็มีตับค่ะ ตับที่ย่างนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้เป็นแตงโมที่พี่ปาผ่าวันนั้นยังไม่หมดนะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีผักนะคะ เพราะว่า กลับมาเหนื่อยๆไปธุระมาค่ะ พอเราเหนื่อยแล้วเราก็ไม่มีเวลาก็ โชคดีแต่ว่าเรามีกับข้าว เสียดายไม่มีผัก มันร้อนไม่อยากออกไปเก็บแล้วค่ะ นะคะ ข้าวเหนียวยังกินไม่ได้ค่ะ ร้อนมาก เนี่ยค่ะ ตับที่พี่ย่างร้อนๆมากินด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ เหมือนเราย่างบ้านเราเลยค่ะ นะคะ เราไม่ต้องไปง้อเตาถ่านนะคะ ทำอย่างที่พี่ปาทำเนี่ยค่ะเทียมนะคะ แล้วก็ อันผง พูดผิดแล้วอะ <laughs> ผงกระเทียมกับพริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่ซอส หมักไว้ทั้งคืน ตอนมาย่างเราก็มาเสียบไม้อย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียบก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของคน ถ้าเราอยากให้เห็นเป็นเหมือนบ้านเราเมืองไทย เราก็ย่างอย่างนี้ได้ค่ะ อร่อยมากค่ะ หิว ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่ ยังต้วยไม่ได้ เพิ่งจะเอาออกมา เนี่ยค่ะ พี่ปาก็จะนึ่งทีก็อาจจะ 2 เดือนครั้ง เพราะเราไม่ได้กินทุกวันเนาะ นานๆจะกินที ข้าวเหนียว ร้อนมาก ร้อนเจอเผ็ด ไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย กลับมาไม่ต้องมาห่วงนึ่งข้าว ตับอย่างเงี้ย ถ้าเรากินไม่หมด เราก็เอาไม้ออก ใส่กล่องไว้ อุ่นกินมันหลังได้ ใส่ไมโครเวฟค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวร้อน <laughs> พี่ปาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่อยากทำคลิปยาวเลย เพราะว่าคลิปพี่ปาไม่ค่อยมีอะไรเยอะ กลัวทุกคนจะเบื่อ พี่ปาไปแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ